นะพี่ใหม่ข้างหน้านี่คือบัตรห้าพันป่ะจ๊ะ
โอ้โห น่าจะจ้างมาสักสองสามร้อยนะฮะ
อ๋ออย่าไปบอกเขาว่าจ้างดิพี่ อ่ะขอเสียงดังๆให้ No One Else อีกรอบได้ไหมจ๊ะปังปุริเย่เวอร์อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวเรามีบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะคะให้ No One Else ของเราเนี่ยได้พูดคุยเนาะกับแฟนคลับของเรากันบ้างดีกว่า เป็นไงคะตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ผมตื่นเต้นทุกครั้งครับแบบว่าชอบมากชอบงานก็จริงๆ มีโอกาสเล่นเดอะมอลล์หลายครั้งเนาะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็สนุกทุกครั้งเลยครับ
ค่ะ
คนดูน่ารักทุกคนเลย
โอเค
นะฮะ
พี่พี่นัตตี้เป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ค่ะ
เอ่อไม่ได้ออกงานมาสักพักหนึ่งแล้วเพลินเหมือนกันนะฮะแต่ว่าสนุกทุกครั้งจริงๆฮะ
อันนี้คือเพิ่งฟื้นกันจริงๆหรือเปล่าพี่
จริงครับ
แหง
เอ่อเราข้ามตรงนั้นไปดีกว่าฮะ
เออโอเค โอเค เอามาดูฝั่งพี่กุ๊กกันบ้างดีกว่า พี่กุ๊กเป็นไง อ๋อ มีไมค์ส่วนตัว โอเค
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อพอจบปุ๊บตัดไมค์พี่กุ๊กเลยเหรอคะ ใจร้ายมากเลยนะ
อุตส่าห์บอกแล้วครับ
เออ
ก็ประทับใจมากทุกครั้งที่มาเยือนเดอะมอลล์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสไปเล่นตามห้างบ่อยๆ
ค่ะ
ห้างนี้เป็นห้างที่จ้างงานพวกศิลปินบ่อยมาก
อ่าปรบมือให้ No One หน่อยจ้า
รักมากครับ
แสดงว่า No One Else อยู่เป็น
ครับผม
เป็นเป็นมากเลยฮะ
อยู่เป็นนะ อยู่เป็น แต่ว่าเอาจริงๆวันนี้บทเพลงที่เลือกมาถือว่ายากพอสมควรเลยนะพี่ใหม่ รู้สึกแบบขนาดเป็นคนฟังยังเหนื่อยเลยเนาะ
ก็
แล้วคนร้องมันจะขนาดไหนคะ
อ๋อจริง ๆ แล้วอาจจะอาจจะ drop กว่าปกติประมาณสัก 20%ครับเพราะว่าเพิ่งหายจริงๆครับตรงนี้นะแต่
อืม อืมโอเค
นี่ขนาด drop แล้วใช่ไหมฮะคุณจะบอกว่านี่ขนาด
ว่าก็เต็มที่ อะไรนะ
drop แล้ว
ไม่ก็นี่แหละสภาพนี้แหละ
ครับผม
เอ้ย ได้นะ ฟังอยู่นะว่าไม่ได้นะคะ
ขอบคุณครับ
ก็นะก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆ No One Else ของเราด้วยนะคะแต่ว่าโอเค ก่อนจะจากกันไปไหนๆวันนี้เราก็ได้เจอกันในงานเนาะ The Mall Amazing Journey แล้วนะคะ ประทับใจมุมไหนของงานเราบ้างคะเริ่มจากพี่ใหม่เลย
อ๋อ ก็จริงๆ ประทับใจบรรยากาศภาพรวมทั้งหมดนะฮะ แต่ว่า
ค่ะ
บูธที่จัดไว้เนี่ยก็คือจัดแบบตั้งใจมากๆ ให้ทุกคนมีส่วนร่วมให้มันให้สนุก
อืม
แล้วก็สวยมากถ่ายรูปเล่นได้ด้วยอะไรเงี้ยครับฮะ
อย่าลืมอัพนะ
ครับผมอ่ะโอเค
เออโอเค โอเค
เดี๋ยวรีบอัพเลย
โอเค พี่นัตตี้ค่ะ
ผมแอบเล็งบูธตรงนั้นอยู่ครับ เพราะว่ามีดีลดีๆ ในการเที่ยวต่างจังหวัดอยู่
เอ้ย นี่
นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยกระบี่เนี่ยยังไม่เคยพาภรรยาไปนะครับภูเก็ตเนี่ยก็ฮะภรรยากูมีคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับ ก็ยังมีอีกหลายที่ที่น่าสนใจ ก็ว่าจะลองชมโชว์เข้าไปดูอีกสักหน่อยนะครับเผื่อจะได้เจอที่ที่ชอบ
อื ม โอเค
นะครับ
เป็นอีกหนึ่งคนที่ถือว่าทำการบ้านมาดีอยู่พอสมควร โอเค พี่กุ๊กค่ะ
ผมไม่มีภรรยาจะพาไปไหนฮะผมก็เลย
อุ้ย
ส่อง
แม่ค้าไปก่อน
นอกจากนอกจากแม่ค้ามะม่วงเบาแล้วก็มีเด็ดเด็ดๆแซ่บๆอีกหลายร้าน
อ่ะยังไม่จบนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังส่องเก่งมากเลยนะพี่กุ๊ก
ครับผม อยู่ตรงนี้เอง
โอ้ยคุณพี่ก็ต้องให้อ้าวเขาส่งหัวใจให้เราแล้วเห็นไหมเออพี่เขาบอกว่าส่งมะม่วงเมามาดีกว่า
Love
ส่งมะม่วงเมามาเนอะเอาของกินดีกว่านะคะ
ใช่ครับ ครับผม ของกินดีกว่าฮะ
โอเคนะแล้วก่อนจะจากกันไปค่ะ ให้ No One Else ของเราฝากผลงานกันสักหน่อยค่ะว่า วันนี้แหละเราเจอกับแฟนคลับของเราเนอะหรือว่าเราอาจจะได้แฟนคลับใหม่ๆเพิ่มขึ้น เพราะว่าวันนี้ก็มาดู performance แล้วโอ้เป๊ะปังเวอร์นะคะก็เผื่ออยากจะกลับไปติดตามกันฝากช่องทางสักนิดนึงค่ะ
ครับก็จริงๆมี YouTube นะครับอ่าก็ No One Else นะครับ เป็นช่องเป็นช่องหลักของเรา แล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะปล่อยเพลงอ่า
ค่ะ
เป็น live session นะฮะที่ทะเลเหมือนกันเลยเป็นเป็นเป็นทะเลเลยแล้วกับน้องเบลวลิศลา
ค่ะ
ปากกามา
อ่า
อ่า
วงชึบชึบ
ค่ะ
ใช่
ในเพลงที่ชื่อว่า แค่มีเธอไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกัน โอ้โห เข้ากับงานนี้อีกแล้ว
อุ้ย เข้าแล้วปรบมือจ้า
ผมขอบคุณพี่มาก
ทีมงานก็อย่าลืมเปิดเพลงได้เลยนะฮะแล้วจะตามมาเก็บลิขสิทธิ์ทีหลัง
ได้ค่ะ เอ้ยเอาละใครไปเอาเมื่อกี้คนจัดหายไปแล้วนะคะ
พูดเล่นนะครับ โอ้
เมื่อกี้หายไปแล้ว พอบอกว่าเก็บลิขสิทธิ์หายเลยนะคะ
ครับผม
โอเค
แค่มีเธอไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกัน
โอ้ เอ้ย ผมว่าเราเปลี่ยนชื่อเพลงไหมครับสำหรับวันนี้
ยังไงครับผม
แค่มีเธอไปเดินงานเที่ยวทะเลไทยด้วยกัน
ว้าว
แค่นี้ได้อยู่แค่นี้
ปังเวอร์นะอย่าว่าแต่พี่แนทนะ เวลาโบจะพูดแบบว่าสโลแกนทีโบก็เหลือบมองอยู่เหมือนกัน <laughs> มันยาวอยู่นะว่าไม่ได้นะคุณพี่
ขอสโลแกนภาษาฝรั่งให้เราฟังสักทีฮะ
เอาเอาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ฮะ
อุ้ยให้คะแนนมีแบบเต็มสิบพี่ เดี๋ยวพอหนูพูดจบพี่ต้องให้คะแนนหนูเลยนะ
ได้เดี๋ยวเรทให้ฮะ
โอเค The more amazing journey เที่ยวทะเลไทยฮะ หนูกลายเป็นโอลิฟโตเกียวเนยกรอบแล้วอะ
ขายขายขายเติมโตเกียวด้วยใช่ไหมฮะ
ขายโตเกียวด้วย
มีไส้มีไส้อะไรบ้างฮะ
อะไรเนี่ยคะ
มีไส้อะไรบ้าง
มีไฟเบอร์แพลวมากเอ้ยเหมือนปะเหมือนปะเหมือนปะเอาแล้วพรุ่งนี้เขามาตีหนูถึงงานนี้ต้องช่วยกันนะ
ผมว่า train มาฝึกมาแน่นอน
train มาก็คือ No One Else พรุ่งนี้รับแทนหนูเลยนะคะโดนตี
ครับผม ครับ
เอาแกวเสียงปรบมือให้ No One Else ของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
นะคะแฟนคลับเนาะใครที่อยากจะแอบถ่ายรูปก็เดี๋ยวเราเจอกันด้านล่างได้นะคะเอาล่ะในรอบนี้เดี๋ยวให้พี่ใหม่เนี่ยพี่แนตตี้แล้วก็พี่กุ้งของเราพักผ่อนตามอัธยาศัยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขนลุกเลยอ่ะพี่แนตตี้เอาอะไรจ๊ะทำอะไรหายปะจ๊ะกลัวลืมของไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเอาไปให้เอง <laughs> เอาไปขายเองแล้ว.